ห่วงยางในแม่น้ำปายกัน ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยชาวต่างชาติด้วยนะคะ โดยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยแหละค่ะกว่าพันคนไปร่วมกิจกรรมล่องห่วงยางในแม่น้ำปาย เรียกว่าคึกคักเป็นอย่างมาก ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เขามีการจัดโครงการล่องห่วงชมตะวันฟังเพลงณแม่ฮ่องสอน หรือว่า Wonder Festival at แม่ฮ่องสอนค่ะ ภายใต้แนวคิด Relaxing แม่ฮ่องสอนจัดขึ้น คือในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวค่ะ เขาพยายามโชว์อัตลักษณ์ของพื้นถิ่น แล้วก็ทรัพยากรของพื้นที่ บอกว่ามนต์เสน่ห์ของลำน้ำปลาย ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินี่แหละคือล่องห่วงกันแน่นเลย
ค่ะแล้วมันจะล่องได้ไหมเนี่ยมันแน่นขนาดนี้
แน่น แม่น้ำปลายกันขนาดนี้ คงต้องค่อยๆไหลกันไปแบบนี้นะคะ คือสามารถสร้างการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็โชว์อัตลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่นได้เพราะว่าอากาศมันร้อนมากไงชาวไทยเองก็อยากไปคลายความร้อนชาวต่างชาติก็เช่นเดียวกัน ก็เลยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชนค่ะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วย เป็นแบบแนวผจญภัย สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างมาก เพราะว่าคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาจะมีรายได้สูงกระเป๋าหนักนั่นเอง เพิ่มยอดของนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนนะคะคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นลำน้ำสายหลักของชาวปลายด้วยนะ เป็นการดำรงชีวิตที่อยู่กับลำน้ำปลายมาอย่างยาวนาน ดังคำขวัญที่ว่าอำเภอปลายนั้น ก็คือลำปลายสายทานนมัสการหลวงพ่ออุ่นเมือง เรื่องลือลือเรื่องกระเทียมพันดี ป่าเขียวขจีรอบทิศ วิถีชีวิตสงบร่มเย็นก็ถือว่าเข้ากับบรรยากาศของแม่น้ำปลายเลย